Juggernaut Astro Toilet เป็น Astro Toilet ที่ทรงพลังในการทำลายล้าง ซึ่งปรากฏในตอนที่ เจ็ดสิบสอง เขาช่วยไม่ให้ Detenor Astro Toilet ถูกทำลายโดย G Toilet เขาติดตั้ง อี เอ็ม พี Shockwave Cannon อันทรงพลังที่แขนขวา และโล่พลังงานรูปหกเหลี่ยมที่แขนซ้าย รวมถึงคุณสมบัติและอาวุธอื่นๆอีกมากมาย รูปร่างและลักษณะของเขาคือ Juggernaut Astro Toilet มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ Astro Toilet แต่ใหญ่กว่า Detenor Astro Toilet ซึ่งอาจเป็นตัวละครที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน นอกจากขนาดที่ใหญ่โตแล้ว เขายังมีหมวกกันน็อกที่คล้ายกับรุ่นหลัง แต่ได้รับการดัดแปลงมากกว่า และมีรูปโฉมโดยรวมที่แหลมคมกว่ามาก นอกจากนี้เขายังสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษที่มีรูตาสีแดงเรืองแสง ซึ่งเป็นสีแดงแบบเดียวกับที่เห็นทั่วร่างกายของเขา สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดเกี่ยวกับแขนคือ แสงสีแดงที่เป็นลางไม่ดีที่เปล่งออกมาจากกลางนิ้วกลของเขา พร้อมด้วยประกายไฟที่แวบวับรอบตัวเขาชั่วครู่ นอกจากนี้ยังมีอาวุธบางชนิด เก็บไว้ใต้ด้านนอกของโถส้วม ซึ่งน่าจะมีจุดประสงค์คล้ายกับของ Excellent Astro Toilet ปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์นี้ การต่อสู้และความสามารถ ตัวละครนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นศัตรูที่ทรงพลังและน่าเกรงขามนับตั้งแต่เปิดตัว โดยมีความสามารถอาวุธและอุปกรณ์อันทรงพลังมากมาย อย่างเช่น อี เอ็ม พี Shockwave Cannon หรือปืนใหญ่คลื่นกระแทก อี เอ็ม พี ดูเหมือนจะเป็นอาวุธหลัก ซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่ก้าวหน้ามาก ซึ่งยิงกระสุนสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งดูทรงพลังเกินไป ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถทำให้ศัตรูมึนงง ด้วยคลื่นกระแทกในวงกว้าง หากแอสโทรพลาดเป้าหมาย อี เอ็ม พี Shockwave Cannon เป็นอาวุธระยะไกลที่ Juggernaut Astro Toilet ใช้เพื่อยิงลูกแก้วพลังงาน และส่งศัตรูให้กระเด็นไปเมื่อเปิดใช้งาน มันสามารถสร้างคลื่นกระแทกขนาดมหึมาที่สามารถทำให้ไททันกระเด็นออกไปได้ หากพวกมันอยู่ใกล้ลูกแก้วเมื่อมันระเบิด ส่วนโล่โฮโลแกรมสีแดง มันเป็นโล่โฮโลแกรมสีแดงขนาดใหญ่รูปทรงสี่เหลี่ยม ทำหน้าที่ได้ชัดเจน ช่วยให้ตัวละครสามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีระยะไกล และด้านหน้าจากศัตรู ดูเหมือนว่าจะเป็นโฮโลแกรมกราฟิก ต่อไปเราขออธิบายลักษณะประเภทของ อี เอ็ม พี Shockwave Cannon หรือปืนใหญ่คลื่นกระแทก อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี Shockwave Cannon มีหลายแบบเช่น Handheld Laser Cannon ปืนใหญ่เลเซอร์แบบมือถือ Portable Laser Cannon ปืนใหญ่เลเซอร์แบบพกพา Arm Plasma Cannon ปืนใหญ่เลเซอร์แบบยึดติดกับแขน เรามาเริ่มแบบแรกกันเลยค่ะ Handheld Laser Cannon ปืนใหญ่เลเซอร์แบบมือถือ Handheld Laser Cannon เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพ และทำลายล้างน้อยกว่าของปืนเลเซอร์แบบพกพา และเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับปืนไรเฟิลพาราเลเซอร์ อาวุธเหล่านี้ หลายชิ้นถูกใช้โดยช่างกล้องติดอาวุธในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ยังไม่ได้แสดงเอฟเฟกต์เต็มประสิทธิภาพที่แท้จริง รูปร่างของพวกมันแสดงให้เห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับปืนไรเฟิล โดยมีสิ่งที่แนบมาขนาดใหญ่ติดอยู่ที่ด้านหน้าของอาวุธ โดยมันจะยิงแสงเลเซอร์สีแดง สามารถมองเห็นเครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายกับกล้องส่องทางไกลติดอยู่ที่ฐานของอาวุธ โดยมีแสงสีแดงและน่าจะแสดงให้ผู้ใช้ทราบว่าอาวุธนั้นกำลังใช้งานอยู่ ฟังก์ชันการทำงาน แคนนอนเลเซอร์แบบมือถือเป็นรุ่นที่อันตรายถึงชีวิตของปืนไรเฟิลเลเซอร์พาราเลเซอร์ และเป็นรุ่นที่เบากว่าของปืนเลเซอร์แบบพกพา เช่นเดียวกับรุ่นที่มีน้ำหนักมาก มันจะยิงลำแสงเลเซอร์สีแดงที่ดึงโถสุขภัณฑ์ Skibidi ปกติออกทันที และสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับชิ้นส่วนของโถสุขภัณฑ์ขนาดใหญ่ ที่สัมผัสได้อย่างง่ายดาย ปืนใหญ่เลเซอร์แบบใช้มือถือนั้น แทบจะตรงกันข้ามกับปืนไรเฟิลเลเซอร์พาราเลเซอร์ โดยแบบแรกจะยิงเลเซอร์สีแดงที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรู และแบบหลังจะยิงเลเซอร์สีฟ้า ซึ่งจะทำให้ศัตรู stun และนิ่งไปในทันที Portable Laser Cannon ปืนใหญ่เลเซอร์แบบพกพา เป็นอาวุธที่เปิดตัวในตอนที่ หกสิบเก้า มันเป็นรุ่นพกพาของปืนใหญ่พลาสมาไหลของ Titan Cameraman ยกเว้นว่าจะใช้โดย Arm Very Large Cameraman และ Arm Cameraman มันเป็นอาวุธอันทรงพลังที่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ ในการทำลายล้างส้วม Skibidi และแม้กระทั่งสังหารพวกมันเอง รูปร่างของปืนใหญ่เลเซอร์แบบพกพา มีคุณสมบัติเหมือนกับปืนใหญ่พลาสมาแบบ Arm ยกเว้นรูปร่างที่คล้ายกับปืนใหญ่เลเซอร์ของ G-Man Skibidi Toilet โดยมีลำแสงเลเซอร์สีแดงแทนที่จะเป็นสีเหลือง และมีจุดยึกที่ตากล้องถือ พวกมันสามารถใช้ได้กับตากล้องขนาดใหญ่เท่านั้น เพราะมันหนักเกินไปสำหรับตากล้องธรรมดาและเล็กเกินกว่าที่ไททันจะรับได้ พวกมันอาจจะเป็นอาวุธยุคต่อไปของ The Alliance ดังนั้น Rocket Launcher จึงเป็นอาวุธหลักสำหรับ Large Cameraman สิ่งนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เนื่องจากมีผู้พบเห็น Rocket Launcher ใช้งานจริงเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่อาวุธนี้จะเปิดตัว ฟังก์ชันการทำงาน ฟังก์ชันนี้ทำลายล้างส้วม Skibidi ได้อย่างง่ายดาย มันสามารถยิงพลังงานพลาสมาเพื่อทำลายล้างส้วม Skibidi เมื่อเลเซอร์กระทบเป้าหมายที่เล็กกว่า พวกมันจะสลายตัวเป็นแนวตรง ในขณะที่วัตถุมีขนาดใหญ่ ชิ้นส่วนที่สัมผัสกับเลเซอร์จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากความร้อนจัด การสร้างมันอาจถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ Cameraman และนักวิทยาศาสตร์ Speakerman เมื่อ The Alliance กำลังได้รับการอัปเกรด การมีส่วนร่วมของนักวิทยาศาสตร์ Speakerman นั้น สันนิษฐานว่าเพราะมีสีแดง ซึ่งเป็นสีที่มีลักษณะคล้ายกับ Speakerman Arm Plasma Cannon เป็นอาวุธหลักของ Titan Speakerman ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบหก จากนั้นก็ได้รับการอัปเกรดในภายหลังในตอนที่ ห้าสิบหก รูปร่างของปืนใหญ่พลาสมาแบบอาร์ม มีลักษณะเป็นปืนใหญ่ทรงกระบอกสีเทาเข้มมาก โดยมีท่อสีเทาเข้ม สองท่อยืดออกมาจากด้านขวา ซึ่งยึดติดกับแขนซ้ายของ Titan Speakerman ปากกระบอกปืนของมันจะเรืองแสงสีแดงเจิดจ้า อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพร้อมที่จะยิง นอกจากนี้ยังสามารถยิงกระสุนพลาสมาสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างความเสียหายได้สูงมาก ฟังก์ชันการทำงาน Arm Plasma Cannon ตามที่ชื่อบอกไว้ มันคืออาวุธประเภทแขนพกพาที่ Titan Speakerman ใช้งาน โดยเฉพาะมันยิงลูกพลาสมาสีแดงพลังงานสูงที่สามารถทำลายเป้าหมายของศัตรูได้อย่างง่ายดาย การใช้งานของ Titan Speakerman ใช้งาน Arm Plasma Cannon หลายครั้ง ถูกใช้บ่อยขึ้นมากระหว่างการติดเชื้อของ Titan Speakerman การสร้างอาวุธนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะแผนกวิทยาศาสตร์ Speakerman ของพวกเขาเท่านั้น การปรากฏตัวใน Skibidi Toilet ที่ เจ็ดสิบสอง Part สอง ตัวละครนี้ปรากฏตัวในตอนท้ายของการต่อสู้ระหว่าง G-Toilet สี่จุดศูนย์ และ Detainer Astro Toilet ทฤษฎีเกี่ยวกับ Astro Toilet ตัวนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Worldland ผู้สร้างซีดีที่แฟนๆรู้จักกันในชื่อ Skibidi War การออกแบบแขนของเขาอาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Virus ของ Monster Up และตัวละครเพียงไม่กี่ตัวในจักรวาลนั้นได้รับอาวุธด้วยการเพิ่มพลัง ปืนใหญ่ที่อยู่ด้านล่าง Astro Toilet นี้อาจทำงานเหมือนกับ Astro Assailant แต่อาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำ นี่อาจเป็นผู้นำคนใหม่ของ Astro Toilet และแข็งแกร่งที่สุด เพราะมีบางอย่างที่ดาฟักบูมเคยกล่าวไว้ว่า ในตอนนี้ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดจะปรากฏขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของ Juggernaut Astro Toilet ซึ่งเป็นตัวละครใน Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบสอง Part สอง นี้ ผู้เป็นคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพิ่งส่งมากันค่ะสวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย